ตัวตนที่ว่ากันว่านี่นั้นคือจุดสูงสุดของวงการไสยเวทเด็กชายผู้ที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์และโชคชะตาพลังที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดทำให้ชายคนนี้นั้นกลายเป็นความหวังของมวลมนุษยชาติเพื่อที่เขานั้นจะสามารถต่อกรกับเหล่าวิญญาณคำสาปพร้อมทั้งโชคชะตาที่อาจจะทำให้เขานั้นหลีกหนีไม่ได้วันนี้ Anidex จะพาทุกท่านไปเตรียมความพร้อมสู่ศึกสุดท้ายของเรื่องราวมหาเวทผนึกมารในซีซั่นที่2อุบัติการณ์ชิบูย่ากับความสามารถทั้ง12อย่างของโกโจซาโตรุครับ
挙式紫。
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเพชรจาก Anidex ร่วมกับทีมงานกันอีกตามเคยนะเรื่องราวที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นเรื่องราวของความสามารถโกโจซาโตรุครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีการเปิดออกมาแบบทั้งหมดทั้งมวลนะแต่จากที่ได้มีการอ่านมังงะมาแล้วบ้างรวมไปถึงการดูอนิเมะมาแล้วบ้างเนี่ยเราก็อยากจะสรุปมาให้เพื่อนๆได้รับรู้ถึงความเก่งกาจของตัวละครนี้กันครับว่าไอตัวตึงตัวบั๊กจนอาจารย์ก็ยังงงว่ามันเก่งกันได้ยังไงเนี่ยตัวของเขานั้นมีความสามารถยังไงกันบ้างครับทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนื้อหาหลังจากนี้มีการเปิดเผยสาระสำคัญนะครับจากในอนิเมะนะครับแล้วก็แตะมังงะบ้างเล็กน้อยนะครับของ jujutsu kaisen เดี๋ยวเรานั้นจะติดลิงก์แบบดูแบบอ่านแบบถูกลิขสิทธิ์ให้เพื่อนๆไปตามหาดูหาอ่านกันก่อนได้เลยนะและเรานั้นก็ขอเปิดหน้าสมุดการผจญภัยกับเรื่องราวของชายที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง jujutsu kaisen กับพลังทั้ง12ของโกโจซาโตรุครับ
映画見て僕と戦ってを。
ถ้าจะพูดว่านักไสยเวทคนไหนนั้นแข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง jujutsu kaisen หรือมหาเวทผนึกมารหลายๆคนนั้นก็คงจะนึกถึงอาจารย์ผมขาวสุดคูลผู้ที่ใช้วิชาไสยเวทที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างโกโจซาโตรุใช่ไหมล่ะครับเพราะเขาคนนี้นั้นได้โผล่มาโชว์ skill ความเทพกันตั้งแต่ตอนแรกๆแถมยังสามารถบุกเดี่ยวจัดการกับวิญญาณคำสาประดับพิเศษหลายๆคนได้อย่างง่ายดายอีกด้วยซึ่งมันนั้นก็การันตีความแข็งแกร่งของเขาได้ด้วยล่ะครับว่าโกโจซาโตรุนั้นเป็นนักคุณไสยระดับพิเศษที่ในญี่ปุ่นนั้นมีเพียงแค่4คนเท่านั้นนั่นเลยทำให้ชายคนนี้นั้นกลายเป็นคนที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดเป็นอันดับต้นๆภายในเรื่องเลยก็ว่าได้ครับถึงแม้ว่าเรานั้นจะคุ้นชื่อว่าอาจารย์โกโจก็จริงครับแต่จริงๆแล้วโกโจนั่นเองครับเป็นชื่อตระกูลของเขาโดยตระกูลของโกโจนั้นเป็นหนึ่งใน3ตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนักไสยเวทในญี่ปุ่นที่คอยค้ำจุนเหล่าวงการไสยเวทให้คงอยู่ต่อไปได้โดยจุดเด่นของตระกูลนี้ก็คือการที่พวกเขานั้นจะมีอาคมประจำตระกูลแหละครับที่มีชื่อว่ามูคาเกนคุณไสยนะครับที่สามารถดึงสิ่งที่ว่างเปล่าไร้ตัวตนมาทำให้เกิดขึ้นจริงได้ถึงแม้เราจะบอกว่าเป็นอาคมประจำตระกูลก็ตามครับแต่แทบจะหาคนที่ใช้อาคมเนี่ยได้อย่างชำนาญยากมากเลยนะแต่ตัวของซาโตรุนั้นก็กลับสามารถใช้อาคมนี้ได้อย่างง่ายดายอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยพรสวรรค์ของเขาหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเนตรริคุกันที่เขานั้นได้รับมาตั้งแต่ต้นก็ตามครับนั่นเลยกลายเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตัวของโกโจซาโตรุถือเป็นนักคุณไสยที่เก่งกาจขนาดนี้
あんたらがしょうもない地位や伝統のためにせき止めていた力の波が。
ซึ่งก่อนที่เรานั้นเองนะครับจะไปดูความสามารถของโกโจ ซาโตรุนั่นเองเราก็อยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับทฤษฎีเรื่องราวของอะคิลิสและเต่าครับที่ได้มีการพูดถึงไว้ในซีซั่น2 part แรกกันนะว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยอะคิลิสกับเต่าของโกโจที่โกโจนั้นได้พูดถึงเป็นเรื่องราวนะครับที่ว่าด้วยเกี่ยวกับการที่อะคิลิสนั้นจะไม่มีทางเข้าถึงตัวเต่าได้ทัน ซึ่งหลักการก็ได้อธิบายไว้นะครับว่ากฎของอะคิลิสเนี่ยคือการเดินไปถึงที่ที่จุดเดิมนะครับก่อนหน้า โดยเรานั้นจะยกตัวอย่างพอให้เห็นภาพเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่ามันค่อนข้างเข้าใจยากและเราเนี่ยก็พยายามนะครับที่จะอธิบายออกมาในลักษณะที่ทางเราเข้าใจผิดถูกยังไงเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าสมมุติให้อะคิลิสนั้นนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ 1 และเต่านั้นอยู่ในตำแหน่งที่ 10 ครับในรอบแรกอะคิลิสนั้นนะครับจะต้องเดินไปหาเต่าในตำแหน่งที่ 10 แต่เต่าในขณะนั้นเองนะครับก็อาจจะเดินไปในตำแหน่งที่ 11 แล้ว ต่อมานั้นในรอบที่ 2 ครับอะคิลิสนั้นจะต้องเดินไปในตำแหน่งที่ 11 ซึ่งกว่าอะคิลิสนั้นนะครับจะเดินไปถึงจุดที่ 11 เต่านั้นก็จะเดินไปถึงที่ตำแหน่ง 11.1 เป็นที่เรียบร้อย และในรอบที่ 3 ครับอะคิลิสจะต้องเดินไปตำแหน่งเต่าเดิมก็คือ 11.1 แต่ในตอนนี้เองครับเต่าเองเนี่ยก็อาจจะเดินไปในตำแหน่งที่ 11.11 แล้วนั่นเองครับซึ่งวงจรตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวงจรไปเรื่อยๆนะยิ่งอะคิลิสนั้นเข้าใกล้เต่ามากขึ้นเท่าไหร่อะคิลิสนั้นนะครับก็จะมีความเร็วที่ลดลงเรื่อยๆและไม่มีทางที่จะสามารถเดินตามเต่าทันนั่นเองครับซึ่งตอนนี้นั่นเองเนี่ยทฤษฎีอ้างอิงเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะติดลิงก์นะครับไว้ที่ description ให้นะครับเผื่อใครนั้นอยากจะไปนั่งฟังนั่งดูกันอีกทีนึงแต่พอดีว่าเราเห็นโกโจนั่นเองครับพูดถึงทฤษฎีนี้ขึ้นมาโดยมันนั้นเองนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นแกนกลางหลักนะครับในการอธิบายพลังของโกโจ ซาโตรุเลยก็เป็นไปได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยในณจุดนี้นะครับทฤษฎีอะคิลิสนั้นก็ยังคงมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับแล้วแต่ใครที่จะตีความออกมาแต่ทางเรานั้นตีความออกมาเป็นประมาณนี้ครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมีคอมเมนต์เพิ่มเติมยังไงหรืออธิบายเพิ่มเติมยังไงก็สามารถ educate พวกเรากันได้เพิ่มเติมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแบบสุภาพได้เลยนะครับเอาล่ะในเมื่อดูทฤษฎีอะคิลิสไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรานะก็ไปดูพลังของโกโจ ซาโตรุกันต่อเลยดีกว่า
無限アキレスとカメだよ。
พลังของโกโจ ซาโตรุนั่นเองนะครับจากที่เรานั้นได้ทำความรู้จักกับที่ไปที่มารวมไปถึงทฤษฎีเกี่ยวกับพลังคุณไสยของโกโจกันแล้วเพื่อนๆนั้นนะครับก็อาจจะไม่ได้สังเกตเห็นว่าตัวของโกโจจริงๆแล้วเนี่ยเขานะค่อนข้างจะเชี่ยวชาญวิชาคุณไสยทุกแขนงเลยก็ว่าได้เพราะเรานั้นจะเห็นได้ว่าเขานั้นสามารถใช้วิชาคุณไสยขั้นพื้นฐานได้อย่างง่ายดายแถมยังเข้าใจความต่างระหว่างอาคมและคุณไสยอย่างถ่องแท้อีกด้วยครับอย่างที่ในตอนที่เขาอธิบายให้ยูจิฟังในตอนที่ฝึกพิเศษนั่นแหละครับรวมไปถึงเขานั้นเนี่ยก็มีความรู้ถึงอาคมขั้น advance อย่างการเหาะหรือการวาร์ปอีกด้วยตัวของโกโจนั่นเองครับสามารถใช้มันได้ง่ายแบบสบายๆราวกับเป็นเรื่องปกติอีกด้วยนั่นเลยทำให้เรารู้ว่าตัวของโกโจนั้นเนี่ยมีความเข้ากันได้กับพลังคุณไสยแทบทุกประเภทเอาล่ะงั้นทีนี้เนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าโกโจ ซาโตรุนั้นมีความสามารถพิเศษอะไรกันบ้าง
となると優先すべきは。
อย่างแรกเนี่ยก็คงจะขอพูดถึงพลังโคคุเซนหรือที่เรานั้นน่าจะคุ้นเคยกันมากกว่าในชื่อประกายทมิฬครับซึ่งเรานั้นเนี่ยจะเห็นกันแล้วนะว่าในช่วงอีเวนต์สานสัมพันธ์โรงเรียนไสยเวทตัวของยูจิและโทโดนั้นนะครับได้ใช้ในการต่อสู้กับฮานามิวิญญาณคำสาปที่บุกเข้ามานะโดยมันนั้นเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นกระบวนท่าในการต่อสู้อย่างหนึ่งของนักคุณไสยเลยก็ว่าได้ซึ่งมันคือการใช้พลังคุณไสยของตัวผู้ใช้ที่จะเสริมพลังในการโจมตีระยะประชิดโดยมันนั้นจะปรากฏออกมาเป็นช่องมิติที่บิดเบี้ยวในการโจมตีภายในระยะเวลา 0.000001 วินาทีและมันนั้นก็จะเกิดเป็นประกายแสงสีดำที่เป็นที่ไปที่มาของชื่อท่าได้อีกด้วยแน่นอนล่ะครับว่าความเสียหายจากการโจมตีรูปแบบนี้จะค่อนข้างรุนแรงมากแต่ก็แลกกับการที่มันนั้นใช้ได้ยากแบบสุดๆเหมือนกันถึงแบบนั้นเองครับภายในอนิเมะซีซั่น1ตอนที่19ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าตัวของโกโจเองก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วนะเราก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็นในอนาคตอันใกล้นี้อยู่ดีครับซึ่งเรานั้นก็ต้องขอแอบบอกกระซิบกันนิดนึงว่าในมังงะตอนล่าสุดนี้ตัวของโกโจก็ได้โชว์ทักษะในการใช้โคคุเซนกันแล้วนะครับ ความสามารถที่2ครับมุคาเกนก็ตามที่เรานั้นได้บอกไปช่วงแรกๆเลยครับว่ามุคาเกนนั้นเป็นอาคมประจำตระกูลของตระกูลโกโจซึ่งเขานั้นเนี่ยก็หยิบมาใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญจนแม้แต่คนในตระกูลเขาเองเนี่ยก็ยังไม่มีใครสามารถทำได้เทียบเท่าเขาเลยโดยมุคาเกนนั่นเองครับเป็นวิชาที่ใช้คุณไสยในการควบคุมมิติว่างเปล่าที่ไร้ซึ่งตัวตนซึ่งอาคมนี้ก็เป็นเหมือนตัวกลางที่ดึงเอาพลังจากมิตินั้นออกมาใช้และสร้างให้มันนั้นปรากฏออกมาในโลกแห่งความเป็นจริงครับนอกจากนั้นมุคาเกนนั้นก็ยังเป็นอาคมพื้นฐานที่โกโจนั้นเอามาใช้สานต่อเป็นอาคมต่างๆให้เขาได้อีกด้วยซึ่งเราจะพาเพื่อนๆนั้นไปทำความรู้จักในลำดับถัดไปครับ
ま、僕を狙ってきたのは確かだね。危機感の欠如ね。
ความสามารถที่3ครับมุเกนมุเกนนั้นถือว่าเป็นอาคมที่เป็นจุดกึ่งกลางของวิชาที่โกโจใช้เลยก็ว่าได้แถมเจ้ามุเกนเนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพลังที่ค่อนข้างโกงเลยล่ะครับเพราะมันนั้นจะทำหน้าที่คล้ายๆกับเกราะป้องกันตัวของโกโจโดยมันนั้นจะสร้างพื้นที่ช่องว่างรอบๆตัวของโกโจขึ้นมาโดยไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เข้าใกล้โกโจไม่ว่าจะเป็นวัตถุต่างๆหรือพลังคุณไสยก็ตามเนี่ยมันจะค่อยๆเข้าใกล้ได้ช้าลงเรื่อยๆจนดูเหมือนจะหยุดนิ่งไปในที่สุดนะซึ่งอย่างที่เราอธิบายไปเพิ่มเติมนะครับในทฤษฎีของฮาคิลิสนะแต่โกโจนั่นเองครับก็สามารถเลือกได้ว่าตัวเขาเองนั้นต้องการที่จะให้อะไรสามารถผ่านมุกเกนเข้าไปได้บ้างซึ่งเรานั้นก็จะได้เห็นในตอนที่เขานั้นนะครับต่อสู้กับวิญญาณคำสาปโจโกะนั่นเองแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วครับมันนั้นก็ไม่ได้เก่งกาจเวอร์อะไรมากมายนะเพราะถ้าการโจมตีนั้นมีผลในการลบล้างอาคมหรือหักล้างอาคมได้ผลของมุกเกนนั้นนะครับก็อาจจะไม่แสดงผลนั่นเองโดยมุกเกนนั้นในตอนแรกที่โกโจนั้นยังเป็นนักเรียนอยู่เขาไม่ได้ใช้มันตลอดเวลาเหมือนกับในปัจจุบันนะเพราะมันนั้นค่อนข้างจะใช้พลังคุณไสยมหาศาลอยู่และต้องใช้สมองในการจดจ่ออยู่ตลอดเวลาครับมันเลยเป็นภาระให้กับร่างกายและสมองพอสมควรแต่ในตอนนี้เนี่ยโกโจนั้นเองนะครับก็สามารถใช้ไสยเวทย้อนกลับได้แล้วเขาก็ได้ทำการฝึกฝนมันนะครับจนทำให้เขานั้นสามารถเปิดใช้มุกเกนได้แบบตลอดเวลาไปในที่สุดครับ
やりすぎて怒られたくないからね。
ความสามารถที่ 4 ไสยเวทหมุนตามสีคราม อาโอถ้าเรียงกันตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยไสยเวท อาโอนั้นเป็นสิ่งแรกๆนะครับที่ตัวของโกโจนั้นสามารถประยุกต์และนำออกมาใช้ต่อยอดมาจากมูคาเกนได้นั่นเองซึ่งถ้าจะเข้าใจกันง่ายๆมันก็คือการสร้างลูกบอลพลังไสยเวทขึ้นมาครับโดยมันนั้นจะมีแรงดึงดูดมหาศาลคล้ายกับหลุมดำซึ่งมันนั้นก็จะมีพลังในการทำลายล้างที่ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรโดยตัวของโกโจนั่นเองครับก็สามารถควบคุมพลังนี้ได้ตามต้องการตามที่เรานั้นได้เห็นเขาใช้ในการต่อสู้กับโทจิภายในซีซั่นที่ 2 นั่นแหละครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวของโกโจเองก็ยังสามารถเอาพลังของ อาโอมาประยุกต์ใช้ในการเสริมการโจมตีด้วยหมัดของเขาอีกด้วยซึ่งมันนั้นก็จะทำการดูดเป้าหมายเข้ามาให้โกโจนั้นสามารถต่อยได้อย่างรุนแรงครับยอมรับเลยแหละครับว่าหัวสร้างสรรค์ของจริงชายคนนี้
出力最大。
ความสามารถที่ 5 ครับไสยเวทหมุนทวนสีชาติอากาศอีกหนึ่งอาคมที่รุนแรงอันหนึ่งเลยนะครับของโกโจซาโตรุเลยก็ว่าได้โดยมันนั้นถือได้ว่าเป็นขั้วตรงข้ามกับอาโอเลยครับเพราะอาโอนั้นจะมีพลังในการดึงดูดแต่อากาศนั้นจะเป็นพลังในการดีดหรือผลักออกไปโดยมันนั้นจะเกิดจากการที่ใช้อาโอเข้ารวมกับไสยเวทย้อนกลับจนเกิดเป็นลูกพลังงานสีแดงซึ่งการโจมตีของอากาศนั้นมีความรุนแรงกว่าอาโอถึง2เท่าเลยทีเดียวครับถ้าใช้กับวิญญาณคำสาประดับทั่วไปก็น่าจะสามารถปัดเป่าได้ภายในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวโดยเจ้าไสยเวทสีชาติอากาศตัวของโกโจนั่นเองสามารถใช้มันได้สมบูรณ์หลังจากที่ตัวของเขานะครับสามารถเข้าใจและใช้พลังไสยเวทย้อนกลับได้แล้วเพราะเรานั้นจะได้เห็นในอนิเมะซีซั่น2ตอนที่ 2 ว่าตัวของโกโจเองก็พยายามจะใช้อากาศแต่มันนั้นก็กลับไม่สำเร็จจนกระทั่งการต่อสู้กับโทจิในครั้งที่ 2 ในตอนที่โกโจนั้นนะครับสามารถใช้ไสยเวทย้อนกลับได้แล้วเขาก็สามารถใช้อากาศได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ ความสามารถที่ 6 รูปแบบว่างเปล่าสีม่วงเคียวชิกิมุราสกิเรียกได้ว่าเป็นอาคมไสยเวทที่ทรงพลังเป็นอันดับต้นๆของเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับในท่านี้นะโดยมุราสกินั่นเองครับเป็นอาคมที่โกโจนั้นได้พัฒนาขึ้นมาจากอาคมต้นแบบของตระกูลทำให้ไม่ค่อยมีใครนั้นรู้จักมุราสกิกันสักเท่าไหร่ซึ่งมันนั้นก็เกิดจากการใช้พลังของอาโอและอากะผสานเข้าด้วยกันและพลังงานของทั้งสองขั้วนั้นก็จะทำให้เกิดม่านพลังรูปแบบว่างเปล่าขึ้นมาครับแต่ต้องใช้ในอัตราส่วนที่แม่นยำมากๆโดยในเส้นทางที่คลื่นการโจมตีนี้ถูกส่งออกมามันนั้นจะทำการกลืนกินและลบล้างสิ่งเหล่านั้นไปจนเรียกได้ว่าหายเป็นหน้ากองเลยแหละครับยากที่จะป้องกันอีกด้วยซึ่งเรานั้นจะได้เห็นท่านี้ครั้งแรกในอนิเมะซีซั่น1ตอนที่ 20 จะเห็นได้ว่าพลังของมุราสกินั้นมีความรุนแรงมากๆแถมยังมีรัศมีการโจมตีไกลอีกด้วยแต่ถ้าเป็นครั้งแรกที่โกโจนั้นใช้มุราสกิได้ก็น่าจะเป็นในตอนที่เขานั้นต่อสู้กับโทจิในซีซั่นที่2 part แรกนั่นเองครับ
挙式。紫。
ความสามารถที่ 7 ไสยเวทย้อนกลับ ก่อนที่เราจะไปต่อกันเนี่ยเราคงจะต้องขอพาเพื่อนๆนั้นมาทำความรู้จักกับพลังงานคุณไสยกันก่อนนะ โดยปกติแล้วพลังงานไสยเวทหรือคำสาปนั้นจะเป็นพลังงานด้านลบที่เกิดจากความรู้สึกของมนุษย์หรือผู้ใช้วิชาครับ ซึ่งตามเทคนิคแล้วเนี่ยพลังงานด้านลบจะเป็นอันตรายต่อตัวมนุษย์ครับ ต่างจากพวกวิญญาณนะที่สามารถใช้พลังไสยเวทได้อย่างง่ายดายนั่นทำให้เกิดวิชาที่เปลี่ยนรูปแบบพลังงานของคุณไสย จากพลังงานลบกลายเป็นพลังงานบวกเพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆทั้งในการประยุกต์เข้ากับไสยเวทของตัวเองหรือใช้ในการรักษาผู้ใช้คุณไสยก็ได้ด้วยเช่นกันครับฟังแล้วเนี่ยเหมือนจะง่ายนะแต่จริงๆแล้วคนที่ใช้ไสยเวทย้อนกลับได้อยู่ในเรื่องเนี่ยมีน้อยมากๆและตัวของโกโจ ซาโตรุเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับโดยตัวของโกโจนั้นสามารถใช้ไสยเวทย้อนกลับได้ครั้งแรกหลังจากที่เขานั้นได้พ่ายแพ้กับโทจิในอนิเมะซีซั่น2ซึ่งเขานั้นเนี่ยก็ได้ประสานมันเข้ากับอาคมของเขาจนได้และได้ไสยเวทอากะขึ้นมานอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวของโกโจเองก็ยังสามารถใช้ไสยเวทย้อนกลับในการรักษาร่างกายของตัวเองที่บาดเจ็บหนักได้อีกด้วยถึงแบบนั้นเองแล้วครับตัวของโกโจก็ยังใช้ประโยชน์จากการรักษาด้วยพลังไสยเวทย้อนกลับทั้งการฟื้นฟูทางด้านร่างกายและที่จะเด่นที่สุดก็คือการฟื้นฟูพลังคุณไสยของเขาได้อย่างไม่มีวันหมดซึ่งนั่นเองก็ทำให้ตัวของโกโจนั้นกลายเป็นผู้ใช้คุณไสยนะครับที่ไม่มีวันหมดพลังไปในที่สุดแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วครับการกระทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยติดต่อกันเป็นเวลานานอาจจะทำให้ร่างกายของโกโจเองน็อกได้เหมือนกันถึงอย่างนั้นเองแล้วครับแค่นี้เนี่ยตัวของเขาเนี่ยก็เก่งกาจจนถึงขั้นโกงได้แล้วล่ะครับขอเพิ่มเติมนิดนึงนะว่าการใช้ไสยเวทย้อนกลับบ่อยๆของโกโจนั้นข้อจำกัดเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่พลังของสมองมากกว่าครับอันนี้เป็นตามความคิดเห็นของผมนะ
おう、久しぶり。
ความสามารถที่ 8 โทบาริหรือม่านพลังภายในเรื่อง jujutsu kaisen นั่นเองเรามักจะได้เห็นนะว่าการทำภารกิจการปัดเป่าวิญญาณคำสาปบ่อยครั้งเนี่ยซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยการปฏิบัติภารกิจก็มักจะกางม่านพลังอยู่เสมอเพื่อบดบังสายตาของผู้ไร้วิชาไม่ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงภายในพื้นที่ม่านพลังด้วยอารมณ์คล้ายๆกับม่านบังตานั่นแหละครับโดยเรานั้นจะได้เห็นตัวของโกโจใช้ในภาค The Movie Zero ในตอนที่ยูตะนั้นนะครับออกไปทำภารกิจครั้งแรกนั่นเอง
闇よりいでて闇より黒く。
ความสามารถที่ 9 ครับการกางอาณาเขตพื้นที่ไร้มาตรหรือพรมแดนไร้เขตครับถ้าไม่ตายในวงการคุณไสยกับการกางอาณาเขตนั้นเรียกได้ว่าถ้ามีการกางอาณาเขตเมื่อไหร่แล้วก็แทบจะชี้ผลแพ้ชนะในการต่อสู้ครั้งนั้นได้เลยครับซึ่งอาณาเขตของโกโจเนี่ยก็เป็นอาณาเขตรูปแบบปิดนะซึ่งมันนั้นก็ทำให้ศัตรูที่อยู่ภายในอาณาเขตนั้นเกิดการรับรู้ข้อมูลต่างๆรอบตัวทั้งเข้าและออกซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆจนไม่รู้จักจบทำให้สมองนั้นทำงานอย่างหนักและไม่สามารถสั่งการให้ทำอะไรอย่างอื่นได้นอกจากการรับรู้ข้อมูลเหล่านั้นไปเรื่อยๆครับถือได้ว่าเป็นอาณาเขตที่ทรงพลังมากๆเลยนะว่าตัวของโกโจเองก็สามารถใช้อาณาเขตนี้ซ้อนทับกับอาณาเขตของโจโกะไปได้อย่างง่ายดายแสดงให้เห็นเลยแหละครับว่าพลังคุณไสยของโกโจนั้นเหนือกว่าจริงๆแต่ในตอนนี้เราจะได้เห็นโกโจนั้นกางอาณาเขตแค่ในการต่อสู้กับโจโกะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นส่วนในมังงะนั้นก็เรียกได้ว่าการแต่ก็มันจะลิงก์กับความสามารถที่ 7 ของเขาในการใช้ไสยเวทย้อนกลับการกางอาณาเขตเนี่ยเรียกได้ว่าใช้พลังคุณไสยไปเยอะมากๆเมื่อโกโจนั้นใช้ไสยเวทย้อนกลับบ่อยเข้าไปเรื่อยๆนั้นตัวที่เป็นภาระมากที่สุดก็น่าจะเป็นในส่วนของสมองนั่นแหละครับเพราะว่าการกางอาณาเขตเนี่ยหลายๆครั้งก็มักจะใช้ส่วนสำคัญอย่างตัวสมองเป็นแรงขับเคลื่อนอีกในหนึ่งด้วยดังนั้นเราจะได้เห็นชัดกันเลยล่ะครับว่าในมังงะเองเนี่ยก็มีการเปิดเผยนะว่าข้อจำกัดของโกโจก็ยังมีอยู่ในส่วนของ part ร่างกายครับโดยตรงนี้นั้นมันก็เป็นข้ออนุมานของเราขึ้นมาตามความเข้าใจจากการอ่านแล้วก็ feeling จากการอ่านนะ
領域展開。
無量空処。
ความสามารถที่ 10 ครับการกางอาณาเขตแบบย่อหรือจะพูดง่ายๆก็คือการเปิดใช้อาณาเขตแบบแคบๆนั่นแหละโดยมันนั้นจะเป็นการสร้างพื้นที่เล็กๆรอบๆตัวผู้ใช้คุณไสยซึ่งจะมีผลในการป้องกันหรือหักล้างพลังไสยเวทได้อีกด้วยซึ่งมันนั้นใช้ในการป้องกันไม่ให้ได้รับผลการโจมตีแน่นอนภายในอาณาเขตนั่นเองครับถึงแบบนั้นเองเนี่ยอาณาเขตแบบย่อก็ไม่ได้มีผลอยู่นานมากนักนะซึ่งถ้าเกิดเจอพลังคุณไสยที่แข็งแกร่งกว่าก็จะถูกลบล้างไปได้ด้วยเหมือนกันซึ่งตัวของโกโจก็ใช้ในการต่อสู้กับสุคุนะเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองนั้นโดนคุณไสยภายในอาณาเขตของสุคุนะนั่นเองครับ
新影流簡易領域。
ความสามารถที่ 11 จิตบุปผาร่วงโรยหนึ่งในวิชาคุณไสยนะครับที่มีเอาไว้เพื่อป้องกันตัวจากอาณาเขตที่ตัวของโกโจมีอยู่ติดตัวนั่นเองซึ่งความแตกต่างของมันนั้นจะต่างจากการกางอาณาเขตแบบย่อก็คือมันนั้นจะทำงานแบบอัตโนมัติครับซึ่งมันนั้นจะแสดงให้เราเห็นในการต่อสู้ระหว่างโกโจกับสุคุนะในตอนที่โกโจนั้นตกอยู่ภายใต้อาณาเขตของสุคุนะในมังงะจริงๆแล้วเนี่ยตัวของโกโจนั้นมีท่าคุณไสยนี้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่เรานั้นไม่เคยเห็นก็เพราะว่าพี่แกแข็งแกร่งไร้เทียมทานมากๆแค่นั้นเองครับโหมดอัตโนมัติของเขาเนี่ยก็ไม่เคยถูกเปิดใช้มาก่อนนั่นเอง
いっそのこと上の連中、全員殺してしまおうか。
และความสามารถสุดท้ายก็คือความสามารถที่ 12 เนตรริคุกัน อีกหนึ่ง skill สุดโกงของโกโจซาโตรุที่ใน100 ปีนั้นจะมีสักหนึ่งคนนะครับที่ได้ครอบครองพลังนี้ ซึ่งตัวของโกโจนั้นเนี่ยก็ได้รับเนตรริคุกันมาตั้งแต่เกิด โดยพลังของมันนั้นจะทำให้ผู้ครอบครองดวงตานี้นั้นมีความสามารถในการมองเห็น วิเคราะห์รวมไปถึงจำแนกพลังของคำสาปหรือคุณไสยต่างๆได้อย่างทะลุปรุโปร่งอีกทั้งยังทำให้ประสิทธิภาพของการใช้พลังคุณไสยของผู้มีเนตรริคุกันนั้นใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกด้วย จะเห็นได้ว่าในการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆ ตัวของโกโจเองก็สามารถบอกได้หมดแหละครับว่าพลังแต่ละอย่างคืออะไรกันแน่ นั่นทำให้เขานั้นนะครับสามารถตระเตรียมแล้วก็เตรียมมือรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสุดๆ ยิ่งมันนะผนวกเข้ากับการที่ตัวของโกโจนั้นมีพลังคุณไสยที่เปรียบเสมือนไร้ขีดจำกัดแล้วด้วย มันก็ทำให้การมีอยู่ของเนตรริคุกันเนี่ยทำให้โกโจซาโตรุกลายเป็นนักคุณไสยที่ทรงพลังที่สุดแห่งยุคกันเลยล่ะครับ ถ้าเกิดจะให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คงจะเป็นพวกเนตรนะครับจากเรื่องนารูโตะหลายๆเนตรนั่นแหละครับความสามารถมันก็ใกล้ๆกันนะ
となると優先すべきは、挙式、紫。
และทั้งหมดนี้นั่นเองนะครับก็คือทักษะความสามารถหลักๆของโกโจซาโตรุที่เรียกได้ว่าโดดเด่นสุดๆกันแล้วล่ะครับแล้วก็ต้องขอบอกเอาไว้เลยนะว่าโกโจซาโตรุนั้นมีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องในวงการสายเวทมากเพราะเอาเข้าจริงๆแล้วการต่อสู้ระหว่างนักคุณไสยนักสาปแช่งรวมไปถึงวิญญาณคำสาปเองเนี่ยก็มีมาอย่างช้านานนับพันปีกันแล้วล่ะนะแถมฝั่งของนักสาปแช่งและวิญญาณคำสาปเองก็มักจะร่วมมือกันจนกลายเป็นว่าฝั่งของนักคุณไสยนะครับที่คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆเนี่ยแทบต่อกรกันไม่ไหวเลยทีเดียวแต่ด้วยการมาถึงนะครับของตัวตนที่มีชื่อว่าโกโจซาโตรุก็ราวกับว่าฟ้านั้นได้ประทานผู้กอบกู้วงการนักคุณไสยมาเพื่อยุติความโกลาหลของโลกใบนี้ และก็ได้ทำให้วงการนักคุณไสยนั้นได้พลิกสถานการณ์ทำให้อีกฝ่ายนั้นไม่กล้าที่จะลงมืออะไรมากมายเลยทีเดียวเพราะตัวของโกโจนั้นถือได้ว่าเป็นบุคคลอันตรายและไม่ควรเข้าไปยุ่งหรือต่อกรโดยเด็ดขาดหมายเลข1ระดับ tier Triple S ครับถ้าเกิดเป็นกาชาก็คงจะเป็นกาชา5ดาวที่การันตีแล้วการันตีอีกถึงจะออกนะครับด้วยความแข็งแกร่งต่างๆที่มีมาตั้งแต่กำเนิดราวกับพรสวรรค์ด้วยแล้วมันก็เลยทำให้โกโจ ซาโตรุนั้นกลายเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของ jujutsu kaisen นั่นเองครับ
私が乙骨側に
สุดท้ายเนี่ยทุกคนก็น่าจะได้รับรู้กันแล้วนะครับว่าโกโจ ซาโตรุเนี่ยมีความแข็งแกร่งขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในตอนที่เขานั้นเป็นนักเรียนก็ตามหรือแม้แต่ในตอนปัจจุบันนี้เองก็แทบจะไม่มีใครนั้นสามารถเทียบเทียมเขาได้อยู่แล้วนั่นก็ทำให้เราพอจะคาดเดาได้แหละครับว่าในภาคอุบัติการชิบูย่าโกโจนั้นน่าจะคลี่คลายมันลงได้แบบง่ายดายถึงแบบนั้นเองแล้วปริศนาที่ยังคงค้างคาซ่อนเร้นอยู่มันคืออะไรกันแน่ทำให้เกโทซุงุรุอดีตเพื่อนสนิทของโกโจที่ตัวของเขานั้นน่าจะลงมือจัดการด้วยตัวเองไปแล้วยังมีชีวิตอยู่หรือแผนการที่เกโทวางไว้เพื่อจัดการโกโจนั้นจะสำเร็จหรือเปล่าตัวของโกโจ ซาโตรุนั้นจะสามารถจัดการกับแผนร้ายครั้งนี้ได้ยังไงพวกเรานั้นจะต้องรอลุ้นกันใน jujutsu kaisen มหาเวทผนึกมารซีซั่นที่2ใน part ของอุบัติการชิบูย่าที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องราวนั้นเข้มข้นมากๆเพราะงั้นเนี่ยเพื่อนๆนะก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับในช่องทางดูอนิเมะถูกลิขสิทธิ์ในที่ต่างๆได้เลยนะเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะจากกันไปเราอยากจะขอย้ำคำถามกันก่อนว่าถ้าเพื่อนๆนั้นสามารถเลือกได้1อย่างจาก12ทักษะของโกโจ ซาโตรุเพื่อนๆนั้นจะเลือกทักษะอะไรมาแล้วก็เอาไปใช้อะไรเลือกมา1อย่างแล้วก็ลองคอมเมนต์มาได้ดูเลยนะครับสามารถเปิดคอมเมนต์กันได้เต็มที่เลยเดี๋ยวผมนะเข้าไปอ่านสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ